อนๆมาออกไปด้วยกันใครพอมีเวลาก็มาทำไปด้วยกันนะคะเนาะถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะเนาะไปค่ะวอร์มร่างกายกันก่อนเลยนะคะเนาะหมุนคอค่ะ แม่ลูกอ่อนก็จะเลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะเนาะ ก็จะไม่ได้สม่ำเสมอเท่าไหร่นะคะเนาะ วาดแขนขึ้นลงค่ะ ถ้าไม่ยากเลยนะคะเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ก็มาทำไปด้วยกันได้เลยหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่น้ำหนักตัวเยอะนะคะเนาะ ก็มาทำไปด้วยกันได้นะคะเนาะ แบบไม่กระโดดนะคะแบบไม่มีอุปกรณ์ด้วยนะคะเนาะ สควอตก่อนค่ะวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปนะคะท่าเดิมๆนะคะเน้นกระชับต้นขากันนะคะเนาะ ไปค่ะซูโม่นะคะเนาะค่อยๆทำไปค่ะ20 ครั้งนะคะเนาะ
แมวมา แมวมา
โอเคเปลี่ยนท่านะคะไปข้างหน้านะคะท่าเดิมๆแล้วค่ะเนาะ ทำวนไปค่ะย่อขึ้นค่ะย่อขึ้นนะคะ15 ครั้งค่ะ ข้างละ15นะคะเนาะ เปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนข้างนะคะเนาะ
ไม่อยาก
2 ท่า 3 เซตนะคะนะเบาๆเลยนะ น้องลิลลี่นางกินบลูเบอร์รี่จ้ะเปื้อนเลยนะคะมอมแมมหมดเลยจ้ะ น้องลียา จิปซี่กัสซี่หรือเปล่านะ เอาจ้ะเซต2ค่ะ สองท่าจ้ะ มาจ้ะมาทำไปด้วยกันนะคะถ้าใครพอมีเวลา เปลี่ยนข้างจ้ะ ลงให้สุดขึ้นให้สุดแล้วจ้ะเนาะ แต่ไปกาก็ได้ประมาณนี้แหละจ้ะ ค่อยๆทำไปค่ะตามจังหวะของตัวเองค่ะ สองท่าเน้นกระชับต้นขาท่าเดิมๆแหละค่ะทำวนไป แล้วค่ะเซต3จ้ะ ความซนของน้องลียา ไปขึ้นน้องทำไมล่ะลูก เดี๋ยวก็ตกลงมาเดี๋ยวแป๊บนึงเลยจ้ะเด้อ